สำหรับผมสิ่งที่รู้สึกว่าสำคัญที่สุดในการโค้ชเนี่ยอาจจะเป็นเรื่อง mindset เป็นเรื่องมุมมองเรื่องจิตใจที่ เข้าใจคน เห็นใจคนมี empathy แล้วก็เชื่อในศักยภาพของคนคนหนึ่ง อีกด้านหนึ่งจะเป็นเรื่องของทักษะ ที่ส่วนตัวรู้สึกว่าสำคัญที่สุดในฐานะผู้นำคนหนึ่งหรือว่าในฐานะคนคนหนึ่งก็ตามคือทักษะการฟังครับผมว่าการฟังเป็นสิ่งแรกที่จะบอกว่า คุณสำคัญนะ คุณอยู่ตรงนี้นะคุณมีตัวตนนะ ผมเลยรู้สึกว่าก่อนที่จะไปถึงการสร้าง performance สร้างศักยภาพของคนของทีมเนี่ยการให้เขารู้ว่าเขาสำคัญและเขามีตัวตนอยู่ตรงนี้เป็นก้าวแรกที่สำคัญมากๆของผู้นำทุกคนและของโค้ชทุกคนนะ ผมว่าในบทบาทของผู้นำครับแน่นอนต้องทำให้คนได้ใช้ศักยภาพได้เต็มที่ต้องทำให้ทีม perform ซึ่ง การโค้ชเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่มีการวิจัยมีการรับรองว่า เมื่อเราเข้าใจเขาจริงๆเมื่อเรารู้ว่าเขาติดบล็อกอะไรจริงๆเมื่อเรารู้ว่าเขามีศักยภาพอะไรจริงๆเมื่อนั้นแหละที่เราจะสามารถดึงศักยภาพของเขาออกมาได้เต็มที่ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของการสื่อสารคือคนเรา ฟังเพื่อที่จะตอบโต้เพื่อที่จะตอบสนองเพื่อที่จะสั่ง ไม่ได้ฟังเพื่อที่จะเข้าใจ และการที่แบบเราตั้งธงไว้ว่าเราจะสั่งจะสอนจะแก้เนี่ย มันทำให้เกิดช่องว่างในการเข้าใจกันของคนถ้าเราเริ่มต้นที่เราอยากจะฟังเพื่อเข้าใจคนคนนี้จริงๆผมเชื่อว่า มันจะเป็นการลดช่องว่างตรงนั้นนะ เหมาะกับคนทุกคนครับ แต่ถ้าเราจะดึงมาในบทบาท professional เนี่ยผมเชื่อว่าทุกๆคนที่มีทีมเนาะทุกๆคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจหรือว่าเป็น head ของทีมบางทีมเนี่ยผมเชื่อว่า จะได้ประโยชน์จากทักษะตรงนี้มากๆเลยครับ เราจะได้ความเข้าใจว่าการโค้ชที่แท้จริงคืออะไรเนาะเราจะได้แยกถูกว่าตอนไหนเราควรใช้การโค้ชตอนไหนเราควรใช้ทักษะอื่นๆแล้วก็เราจะได้ฝึกตัวเองไม่ว่าจะเป็นฝึกฝืนเนาะในการใช้เครื่องมือใหม่ๆในการใช้ skill ใหม่ๆนะครับแล้วก็ฝึกในการเข้าใจผู้อื่นอย่างแท้จริงในการที่จะเข้าใจคนคนนี้แบบที่เขาเป็นในทิศทางที่เขาจะได้เติบโตและพัฒนามากขึ้นครับส่วนหนึ่งที่ผมคิดว่าเราจะได้ครับคือทักษะในการ เชื่อมโยง ในการลดช่องว่างระหว่าง คนถึงคนเนาะใจถึงใจไม่ว่าจะเป็นทีมที่บ้านทีมที่ทำงาน หรือในฐานะผู้นำองค์กรอันนี้ผมว่าจะได้มากขึ้นนะครับแล้วก็เมื่อเราทำตรงนี้ได้โอกาสที่เราจะสามารถเข้าใจศักยภาพของคนคนหนึ่งและดึงให้เขาออกมา สร้างผลงานดึงออกมา perform เนี่ยก็จะมากขึ้นไปด้วยครับ ในรูปแบบของโปรแกรมนี้ครับเราจะมีหลายรูปแบบเลยครับจะมีทั้งแบบที่เป็นคลิปที่เป็นจุดแข็งของ Cariber เนาะเพราะว่าเราต้องการให้ทุกคนนะจัดเวลาให้ตัวเองสะดวกได้มากที่สุดว่าอยากจะฟังตอนไหนก็ได้เป็น part ที่แบบฟังเฉยๆก็ได้แล้วก็จะมีการที่มาเจอหน้ากัน onsite ด้วยเพื่อที่จะได้ฝึกได้เรียนรู้ได้เข้าใจกันจริงๆเพราะว่าการโค้ชเป็นทักษะแล้วทักษะเนี่ยต้องลงมือทำยิ่งฝึกยิ่งเก่งนะครับแล้วก็อยากเชิญชวนทุกคนมาเรียนรู้ร่วมกันในหลักสูตรนี้นะครับส่วนตัวผมเป็นคนที่เชื่อในทักษะการโค้ชมากเพราะว่าการโค้ชมันคือการฟัง มันคือการเข้าใจคนอย่างแท้จริงมันคือการเชื่อในตัวคนแล้วก็ดึงศักยภาพของคนออกมาและถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะ ดึงศักยภาพของตัวเองออกมามากขึ้นในการเข้าใจคนในการพัฒนาคนเนาะ ก็อยากชวนมาเรียนรู้ร่วมกันครับผมสัญญาว่าจะทำให้ดีที่สุดเพื่อให้ทุกคนได้สิ่งที่ทุกคนต้องการครับ